ก็มาปรารภกันถึงเรื่องกสิณต่อไป เพราะว่าการเจริญสมาบัติ8ต้องมีกสิณเป็นพื้นฐาน แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กสิณหลายๆอย่าง ใช้กสิณอย่างเดียวพอตามที่กล่าวมาแล้ว และกสิณกองใดก็ตามมีสภาพเหมือนกันหมด มันแตกต่างกันอยู่ที่ลักษณะของกสิณเท่านั้น แต่ถ้าว่าอาการของกสิณทั้งหมดมีสภาพเหมือนกัน ท่านจะเลือกฝึกได้ตามอัธยาศัย มาถึงตอนนี้ปรากฏว่าลงทางผงแล้ว คำว่าลงทางผงก็หมายความว่าคราวก่อนเหมือนกับเราเดินทางมาจากในทุ่ง หรือพื้นที่นาที่เต็มไปพื้นขรุขระ ระยะที่สองมามันก็เดินทางลูกรัง ตอนนี้เริ่มเข้าถนนลาดยาง ตอนนี้เข้าถนนลาดยางนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะมันมีความสำคัญอยู่สี่ระดับ เมื่อภาพกสิณมีภาพเป็นประกายพลึก แพรวพราวมองเป็นระยับ จับแสงใจไม่ใช่จับแสงตา แล้วก็ต้องขอเตือนอีกนิดหนึ่ง ว่าการเจริญกสิณและการทรงภาพกสิณ ขอท่านทั้งหลายจงทำให้ได้ทั้งหลับตาและลืมตา ให้มีความคล่องเสมอกัน อย่าถือว่าหลับตาแล้วก็ชำนาญลืมตาใช้ไม่ได้ ถ้าว่าลืมตาชำนาญหลับตาใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ถูก เมื่อความคล่องในกสิณจริงๆให้คล่องทั้งสองอย่างถึงแม้กรรมฐานทุกอย่างก็เหมือนกัน หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้นึกขึ้นมาเมื่อไรปรากฏภาพทันทีจะใช้ผลงานในทันที